มาเด้อจ้า กินข้าวเช้ากับหยัง ข้าวผัด กล้วย <laughs> ผลไม้ ลวกผักคะน้าไชยาพี่น้อง ตามด้วย อันนี้มันเป็นกาแฟ เฮ็ดมาจากนม นมกาแฟ กินมันไปก่อนพี่น้อง มันจะกินข้าวได้หน่อย <laughs> ผัดข้าว ข้าวผัดมีหยังแหน่พี่น้อง มีไข่ ใส่แจ่วบองไปผสมกันแล้ว แล้วก็ใส่ข้าวโพด มาเด้อ กินคือข่อยบ่ ถ้าเฮาบ่กินน้ำไปก่อนแก้วหนึ่งพี่น้อง มันจะกินข้าวได้หลาย ถ้าเฮากินน้ำไปแก้วหนึ่ง มันจะรู้สึกว่า <laughs> อิ่มแล้ว กินข้าวได้นิดเดียวมันก็จะอิ่ม ผู้ใดเป็นจั่งซี้บ่ ถ้าบ่อยากอ้วนต้องเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ข้อยก็อ้วนคือเก่าแหละพี่น้อง อ้วนตลอด เบิ่งหน้าข้อยก็ฮู้ กลมบล็อกเลย อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ข้อยอยากกินกล้วยกับข้าว สังขารอนิจจังอนัตตา ด้วยวัยชราแล้ว เธอก็อยากจะกินกล้วย กินผลไม้กับข้าวพี่น้อง พวกเจ้าเป็นคือจั่งข้อยบ่ ของมักตั๊วพี่น้อง กินจั่งซี้แซ่บๆ มันจะเป็นหวานๆ แม่นพี่น้อง เฮ็ดให้กินลงไปแล้ว เฮ้ย ชื่นใจมากเลย <laughs> ชื่นใจมากเลย อะไรประมาณนี้ ใครผ่านมาเจอก็กดหัวใจให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ อยากมีเพื่อนเลิฟนะ อยากมาทักเพื่อนค่ะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ